ขอตัวอย่างท่าทุ่มลงเตียงหน่อย
คือไม่ได้ทุ่ม เฮียไม่ได้ทุ่มก็แค่จับวาง แบบนิ่มๆ
ถ้ามันทุ่มมันจะขาดหรอ
มันขาดเพราะผ้ามันยาวมันก็โดนแรงกดทับของทฤษฎีอยู่แล้วหนู
โอ้โหทฤษฎี
หนูนั่งไปมันก็ดึงลงมามันก็ขาดอยู่แล้วมันเป็นทฤษฎีง่ายๆอยู่แล้วมันไม่ได้มีอะไรมาก
ไม่เฮียทุ่มเลยครับ
แค่ทุ่มมันก็จะขาดทั้งยวงแล้วอันนี้มันขาดแค่
เฮียทุ่มเลยจับงี้แล้ว งี้เลย นี่เห็นไหมครับ เขา
แล้วเจ็บไหม
เจ็บ
แล้วชอบไหม หนูบอกว่าหนูเจ็บอาเฮียขอโทษหนูเจ็บเหมือนกันแต่ว่าหนูชอบไหมล่ะ